DJI สาขา Fashionisland สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา unbox สินค้าใหม่ของทาง DJI กันนะคะ แล้วก็ตัวสินค้าที่เราจะมา unbox ในวันนี้ก็คือตัวนี้เลยนะคะ DJI NEO นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องเนี่ยเราจะได้อะไรกันมาบ้างนะคะ แล้วก็เซตที่เราจะมา unbox กันในวันนี้นะคะ ก็คือเซต Fly More Combo นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะกล่องกันเลยเนาะ โอ้ย นี่นะคะกล่องด้านบน ก็สำหรับตัวกล่องด้านบนนะคะ ก็จะมีอันนี้ อ๋อแบตเตอรี่แล้วก็ตัว hub charge นะคะ ในเซต Fly More Combo เนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่มาให้ทั้งหมด 3 ก้อนนะคะ กับ hub charge เนี่ย2ก้อน แล้วก็ โอเค อันนี้จะเป็นสาย C2 Lightning นะคะ ที่จะใช้กับตัวรีโมท แล้วก็สาย Connect อย่าง C2C นะคะ โอเค มีไขควงเปลี่ยนใบพัดมาให้ด้วยนะคะ โอเค อ๋อ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรีโมทนะคะ จะเป็นรีโมทตัวที่ต้องใช้มือถือช่วยนะคะ หน้าตาเหมือนตัว RC N2 เลย โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวโดรนตัวเล็กมากนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องตัวโดรนกัน อุ๊ย ก็คือตัวเล็กน่ารักมาก แล้วก็น้ำหนักเบามากเลย อ๋อ โอเค จะมีแบบพวกฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะคะ ปุ่มฟังก์ชันแยกแล้วก็เป็นปุ่มที่เป็นเปิดปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัว cover หน้าตาน้องเหมือนอวตารเลย แต่ว่าขนาดเล็กกว่า เท่าฝ่ามือเอง แล้วก็มีอีกไหม อ๋อ มีใบพัดสำรองมาให้นะคะ มีเซต A แล้วก็เซต B เหมือนเดิมนะคะ 1เซตแบบ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ ประมาณนี้ค่ะ นี่จะเป็นทั้งหมดของตัว ภายในกล่องนะคะ ไม่มีแล้ว โอเค โอเคค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเซตที่เราจะมา unbox กันวันนี้ก็จะเป็น DJI NEO ตัวเซตซิงเกิลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องตัวเล็กๆ แค่นี้เขาให้อะไรกันมาบ้างนะคะ โอเค นี่เปิดมา ตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวโดรนเลยนะคะอันดับแรก แล้วก็มีกล่องเล็กๆ น่าจะเป็นพวก อุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ จะมีน่าจะเป็นคู่มือแล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆนะคะนี่จะไม่มีอะไรละ โอเค เดี๋ยวมาดูภายในกล่องกันบ้างนะคะว่าให้อะไรมาบ้าง โอเค จะมีใบพัดสำรองมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเซต A เซต B เหมือนเดิม ตัวนี้ มีไขควงเป็นใบพัดค่ะ แล้วก็มีสาย Connect อย่าง C2C นะคะ โอเค ตัวโดรนนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่หนึ่งก้อนตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับเซตซิงเกิลนะคะ จะมีทั้งหมดตรงนี้เลย อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ของเซตซิงเกิลค่ะ
โอเคค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวโดรนกันนะคะ ตัวโดรนจะมีน้ำหนักเพียงแค่ 135 กรัมเองค่ะ ก็ขนาดเล็กเท่าฝ่ามือเลยนะคะ built-in ในเรื่องของการ์ดแล้วก็ power guard มาให้ด้วยนะคะ แสดงว่าจะบินได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เล่นได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยค่ะ ส่วนในตัวของแบตเตอรี่นะคะ จะอยู่ด้านล่างค่ะ บินได้สูงสุดถึง 18 นาทีเลยนะคะ มีปุ่มเปิดปิดทางด้านหลังตรงนี้นะคะ กด 1 ครั้งสั้น 1 ครั้งยาวค่ะ แล้วก็ฝั่งด้านหน้านะคะจะเป็นปุ่มฟังก์ชันนั่นเองค่ะ ตรงด้านหน้าก็จะมี 6 ฟังก์ชันให้เราเลือกใช้งานกันนะคะ เดี๋ยวมีคลิปแยกในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความคมชัดของตัวกล้องนะคะ ตัววิดีโอสามารถบันทึกได้สูงสุดถึง 4K 30 frame rate แล้วก็รองรับในเรื่องของไฟล์ที่เป็น Full HD นะคะ 30 frame rate 50 frame rate แล้วก็ 60 frame rate เลยค่ะ แล้วมาในส่วนของตัวรีโมทกันบ้างนะคะ ตัวรีโมทเนี่ยหน้าตาจะเหมือน RCN2 เลยนะคะ แต่ว่าเขาจะชื่อว่า RCN3 ค่ะ จะมีชื่อของเขาทางด้านหลังตรงนี้นะคะ ปุ่มต่างๆนะคะ ก็จะมีให้เหมือนเดิมค่ะ ปุ่มเปิดปิดเกียร์โหมด แล้วก็เรียกกลับบ้านนะคะ Return to Home ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่ม Dial ตรงนี้นะคะ ก้มเงยแล้วก็กดฟังก์ชันค้างเป็นการซูมค่ะ Record Shutter นะคะ อีกด้านหนึ่งตรงนี้ ส่วนในเรื่องของการส่งสัญญาณนะคะ จะใช้เป็น OcuSync OC นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Set Single ที่ไม่มีรีโมทนะคะ ตัว Neo เนี่ยก็จะสามารถควบคุมได้หลากหลายระบบเลยค่ะ ทั้ง Wi-Fi นะคะคลื่นวิทยุ แล้วก็ ในตัวของเขาเองเนี่ยก็สามารถสั่งการได้ผ่านการกดนะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันด้านหน้านะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจะใช้ฟังก์ชันใดๆบนตัวโดรนนะคะ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันของทางด้านหน้านะคะ สามารถกด 1 ครั้งเพื่อเลือกฟังก์ชัน แล้วก็กดค้างไว้เพื่อที่จะใช้งานฟังก์ชัน หรือว่าจะใช้งานกับรีโมทของเขานะคะ ที่เป็น RCN3 แบบนี้นะคะ แล้วก็จะสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันอย่างแอปพลิเคชัน DJI Fly ได้ แล้วก็ ไอตัวโดรนตัว Neo นะคะ จะหน้าตาเหมือนตัว Avata 2 เลยถูกไหมคะ เขาก็จะสามารถ support ในเรื่องของ Remote Motion 3 แล้วก็ตัว Goggle 3 ได้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานโหมดอย่าง Easy Acro เหมือน Avata 2 ได้เลย เรียกได้ว่า Multiple Control Option มาก ๆ เลยถูกไหมคะ เจ้าตัว Neo เนี่ยเรียกได้ว่าตัวเล็กแล้วก็ฟังก์ชันว้าวมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ หากสนใจตัว DJI NEO นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่ DJI สาขา Fashionisland ได้เลยนะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 6,600 บาทในเซ็ตซิงเกิลนะคะ แล้วก็เซ็ต DJI ที่เป็น Fly More Combo นะคะ อยู่ที่ 11,700 บาทนั่นเองค่ะ